สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาที่เขาจัดงานวันเกิดค่ะ
วันนี้อยู่ที่ไหนคะ
บ้านคุณยายค่ะ
บ้านคุณยายเดี๋ยวเราจะไปซื้อขนมกันใช่ไหมคะ
แล้ววันเกิดใครอะ
วันเกิดแม่
แม่เหรอ แต่มันผ่านไปแล้วนะ
ก็คุณยายอยากจัดคุณยายอยากปาร์ตี้
เราก็อยากปาร์ตี้เหมือนกัน
โอเคถ้างั้นไปขึ้นรถเลย
โอ้รถเท่มาก
โอ
เราคนรว้ยหรือเปล่าอ่ะ
รถคนรวยแน่นอนวู
เท่ขนาดนี้
้
อยากได้อ่ะ
เอาไปขึ้นรถลูก
Let's go ค่ะคุณยาย
อันวันนี้คิดตั้นจะเป็นโชเฟอร์เหรอคะ
ปี๊บปี๊บ ค่ะปี๊บปี๊บ
ขับดีๆเด้อ
ว้าวถอยหลังป่า เปิดเพลงเลย ฟันเรามีไว้ทำไมอ่ะ
ฟันเรามีเอาไว้เคี้ยวอาหารค่ะมันเป็นหนึ่งในกระบวนการการย่อยอาหารของเรานะคะ
แล้วก็คิ้วมีไว้ทำไมอ่ะ
คิ้วมีไว้ทำให้หน้าเราไม่โล้นไง
แม่
โอเค
แล้วเปล่าห้องเรียนหนูไม่ค่อยมีคิ้วนะต้องใส่แว่นเลย
เขาไม่ใช่ว่าน่าจะไม่มีคิ้วหรอกแต่เขาเป็นฝรั่งผมเขาสีทองคิ้วเขาเลยเป็นสีทองไง
คิ้วแล้วก็คิ้วของลุงเจก็เป็นสีทอง
ใช่ เอาล่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้กำลังจะไปซื้อเครื่องดื่มนะคะเพราะว่าที่บ้านจะจัดปาร์ตี้ไม่ไกลลูกจะจัดปาร์ตี้
อยู่ไกลไหม
วันเกิดดิฉันเองแต่ว่าจริงๆก็น่าจะเป็นวันที่คุณยายอยากกินใช่ไหมคะ
เสาร์อาทิตย์ <laughs> วันเสาร์ วันเสาร์วันดื่ม จันทร์ถึงศุกร์วันทำงานจ้า
ได้แล้ว
วันเสาร์เราต้อง
แล้วก็ หาเรื่องกินนิดนึง
กินแล้วก็ดื่ม
โอเค เดี๋ยวเราจะไปซื้อเครื่องดื่มกันเพราะว่า
ดื่มกินจับกบ
<laughs> เมื่อวานเราไปซื้อพวก อาหารพวกอะไรมาละคุณยายเตรียมเอาไว้แล้วแล้วก็เดี๋ยวไปซื้อเครื่องดื่มแล้วขนมกันเดี๋ยว
แม่คะหนูขอซื้อขนมหลายอย่างเลยได้ไหม
ยังไงทุกคน ได้ค่ะเพราะเดี๋ยวจะมีเด็กๆมาด้วยนะคะก็ลูกญาติๆนี่แหละค่ะดีใจกับคิตตันนะคะมีเพื่อนเล่นแล้วยังไงก็
วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดเลย
มาดู อีกแล้ว <laughs> ฉันจะได้พูดจบไหมเนี่ยโอเคทุกคนถ้ายังไงตามมาด้วยกันเดี๋ยวฉันต้องไปซื้อเครื่องดื่มก่อนนะคะยังไงตามมาด้วยกันนะคะ
นี่ตั้น
อยากขึ้นอ่ะ
วันนี้ที่เมืองคุณยายมีชิงช้าสวรรค์ด้วยนี่แต่ว่ามันเปิดเย็นๆลูกเดี๋ยวแม่พามา
โอเค โอ้ยอากาศดี
เอากระเป๋าคุณยายลงมานำ
อากาศพอดีเลยอ่ะ
กระเป๋า
โอ้ย
มีเหรียญเลย
ได้ยังคะ
ตอนนี้ได้สองอย่างแล้วค่ะ ชิปแล้วก็ เยลลี่เบอร์เกอร์
อ๋อ
อุ้ยเยลลี่หนอนเยลลี่หนอน เปรี้ยว
โห
เอาพี่
เปรี้ยวมาก
เอาอะไร
บอกว่าเลยว่านี้เปรี้ยวมาก
ของคุณแม่เหรอ
ฮะ
เลือกก่อน นี้น่าจะลดเกลือเหมือนกันแหละ เอา
ที่เป็นถุงเล็ก
อย่างนี้ไปทำเอง
มันจะใหญ่ไหม
เอาคุณยายบอกให้เอาชิปถุงเล็กๆมันจะได้แบบแกะแบ่ง
ๆชิปถุงเล็กๆให้ ไม่มีเนาะ ถุงใหญ่มันก็กินไม่หมดคือเด็ก
ๆถุงใหญ่ ไม่รู้ว่าชอบอะไรใช่ไหม
นี่ไงอันนี้ใช่ไหม
ไปซื้อที่ดีเด็กมันจะมีอยู่ที่เป็น
อืม
แม็ก
โอเค
แม่ไม่อยากได้
โอ้มีโคลาให้คิตตันด้วย
เย้โคลาปวดหูเลย
อันนี้ดีกว่า
อี แม่คะฮัลโหล <laughs> มีชิงช้า นี่คือชิงช้าจิ๋วส่วนนู่นชิงช้าสวรรค์
จ้ะ จ้ะ
<laughs>
องุ่นนี้ที่คิตตันชอบนี่ ใช่ไหม องุ่นกรอบ
อยากกินตำหนักก่อน
สับปะรด
ผมไม่ชอบกินขนม แม่โตของเด็กของเด็ก แต่พวกเด็ก
แอปเปิ้ลจิ๋ว
อยากได้อ่ะน่ารักแต่ถ้าของจิ๋ว
ต้นหอมก็มีแล้ว
นี้อันนี้เป็น15 กิโลเมตร
กิโลเมตรมันไม่ได้หมายถึงน้ำหนักลูกมันเป็นระยะทางต้องกิโลกรัม
อ๋อ กิโลกรัม
อืม
ง่ายดีไม่ต้องไปล้าง
อืม
อืม หนูขอนั่งได้ไหม
มันจะได้เหรอขามันดูเล็กมากเลยนะ
อันนี้คืออะไรเนี่ย
เจ้าตัวจิ๋ว
ไม่เอา
เอา
แสดงว่าไม่อยาก
<laughs>
หน้าตาน่ากินแต่ไม่อยากกิน
โอ้กระเทียมเอากระเทียมใหม่
อยากกินเห็ด เอาเห็ดไปกินด้วยหน่อย
เฮ้ยอะไรอ่ะ ว้าวลูกบอล
น้ำตกหมูอ่ะ
น่าจะพอแล้วมั้งเดียว
ได้ อันนี้ดู น่ากินดิ เมาไหมเนี่ย อันนี้น่าสนใจทุกคน เพราะมันบอกว่าไม่มีแอลกอฮอล์ นี่ ก็เป็นสไตล์โรเซ่แบบที่เราชอบด้วย ราคาไม่แพง ดีใจไหม
ดีใจ วิเย็นอะ
ไปได้แล้ว คุณยายไปแล้วน่ะ เตรียมของเสร็จแล้วนะทุกคนเมื่อเช้าก็คือยุ่งมากไม่ได้ถ่ายขั้นตอนการทำเลยก็ เป็น station ส้มตำกับยำเดี๋ยวถ้าใครมาก็คือให้ทำของเขาเลยเราเตรียมของไว้ ก็มีปีกไก่ย่างที่หมักไว้ อันนี้เป็น น้ำยำสูตรแม่เอง มีเครื่องส้มตำมีหน่อไม้เอาไว้ทำซุปหน่อไม้ได้ มีพวก หมูสับรวนนู่นนี่นั่นเตรียมไว้ทำยำทำ ส้มตำได้ อันนี้เป็นผัก อันนี้เป็นเครื่องยำ เครื่องยำนี่ มีหมูยอกุ้งลูกชิ้นปลาหมึกเห็ดลวก นี่ โอเคทุกคนแบบว่าไม่มีเวลาเลยเพราะว่าญาติๆเรามาเยอะมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งได้ไหม
อันนี้ พระเข่าเด้อนี่พระเข่าพระเข่า
เขา
นี่
ไข่ปลาไหมคะ ไหล
หายแน่
ไหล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 
ไม่ใช่สไตล์ไลฟ์สด ไม่ใช่สไตล์ไลฟ์สดเป็นสไตล์เอาไปลง YouTube
เอาไปตัดต่อใช่ไหม ไม่มีไข่ปลาคาเวียร์นะคะ
มีแต่ไข่ปลาตะเพียน
มี นี่แหละ
มีแต่ไข่ปลา
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
บนไทยตอน เปิดช่อง
แซ่บ
<laughs>
ใส่
แซ่บบอ
ใบน้ำเก้
คริสซานฟาร์มเกิร์ล Hi I will post on my YouTube channel. Okay. ไม่ไปคุยกับพี่ๆ หนูพูดเนเธอร์แลนด์ได้แล้วนี่ ไม่คุยด้วยกันนี่ อยู่กันสี่คนไปเล่นด้วยกันสี่คน
เดี๋ยว
ฮะ เอียง
แต่ว่า พี่แซมบอกว่าจะชวนเพื่อนๆจะชวนพี่ๆมาเล่นซ่อนแอบ
ฮะ เล่นได้แต่พี่จะเล่นหรือเปล่าต้องถามพี่ก่อนนะ โอเค
พี่
โอเค เดี๋ยวกำลังจะพาเด็กๆไปขึ้นชิงช้าสวรรค์นะคะ
แม่ยิ้มหน่อย
ฮะ
รู้สึกเปื้อนฟัน โอเค
โอเค thank you นู่นนู่นนู่นไปทางนู้นไปทางนู้น นี่เห็นชิงช้าสวรรค์อยู่ รีบๆก็ที่เราไปช้อปปิ้งกันมาเมื่อเช้าเดี๋ยวจะพาเด็กๆ เดินไปขึ้นนะ เพราะว่าตอนนี้พวกยายๆกำลังปาร์ตี้กันอย่างเมามันเลยนะครับ จริงๆ ฉันก็ขี้เกียจมากเลยเพราะฉันยืนทำกับข้าวทั้งวันแต่ลูกฉันพูดมาคำเดียวว่า หนูอยากให้แม่ไปอ่ะ
ทางไหนอ่ะ
Go straight ถึงแล้วค่ะ อู้ค่าขึ้นแพงมากทุกคน แต่เหมือนข้างในมันจะมีอะไรให้เล่นเยอะอยู่นะ ใช่ไหม
เป็น food truck ค่ะ
อ๋อ food truck happy โอเคอู้อือฮึอ๋อมี food truck อยู่ตรงนี้ด้วยก็มีมาเพิ่ม ถึงแล้วทุกคนอู้ใหญ่มาก I have one question. Or we can feed them together? Oh, okay. นะคะทำไม
Thank you very much.
โอเค
หนูจะปิดตาทำไมอะคะ
เพราะตัวหนูเนี่ยขนลุก
คิดตันมานั่งฝั่งเดียวกับแม่
ทำไมเหรอ
เพราะว่าเดี๋ยวให้พี่จีจี้นั่งฝั่งนู้น
Welkom in de gondel van Hypotheek Drachten. Geniet van het prachtige.
โอ้ขนลุก
โอ้สูงมาก
โอ้
เฮ้ยตอนนั้นหนูนั่งมุมนู้นมันไม่น่ากลัวมุมนี้แบบ oh my god
เหรอ
เออวันนี้หนูชอบอ่ะดูวิวสบายเลย
อู้ยลมเย็นอยู่นะ Windy อุ๊ยเสียงเอียดเอียดๆอ่ะฉันกลัว
เดี๋ยวจอดด้วยจอดไม่ดี oh god
ไม่หยุด
อ้า
กลัว
มันแกว่งอ่ะ
You want share? You want sit here? You can see view.
นู่นน่าจะเป็นประเทศไทย
โอ้มาเห็นดอกประเทศไทยแลนด์น่ะ
ว่าเราอยู่ตรงไหนนะ
กลัวไหม
แม่มานั่งตรงนี้ก็หนูไม่มี
มาแม่จะต้องนั่งอย่างนี้แล้วแม่จะได้ถ่ายคลิปให้หนูได้ไง เอ้ยก็
ลงแล้วลงแล้ว
ครั้งแรกเลยที่ตื่นเต้นมากเลยสนุกอ่ะ
คิดตัน overacting นะ
ไม่ได้บอกว่าอะไรที่คือสนุกเองอ่ะ
จริงเหรอ
ตื่นเต้นใช่ไหมคะ
อืม
ตกใจ
เด็กเด็กฝรั่งนี่ no react เลยนะเด็กไทยนี่กรี๊ด
มาแล้ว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 
อยากจะขึ้นสองครั้งเลย
เออมันน่าจะหมุนหลายรอบอยู่ลูก
มันแบบสองถึงเอ้ยเมื่อกี้เราก็ยืนรอนานอยู่นะ
อืม
เอ้ย
เกลียดเสียงมันอ่ะ
ใช่คือแล้วมันมาดังช่วงที่เราอยู่สูงๆไง
หวาดเสียว
จบแล้วทุกคนไป กำลังไป
แม่หนูอยากไปเล่นนานแล้วว่ะ
โอ้ยไม่มีใครเล่นด้วยเดี๋ยวกลับบ้านแล้วค่ะ
เล่นไม่ต้องกันนะ ไม่แฟร์เลยอ่ะ
โอ้ไม่แฟร์อะไรล่ะไม่มีใครเล่นด้วยไง ถ้าคิดตันเล่นคนเดียวแล้วอีกสี่คนต้องรออ่ะมันไม่แฟร์กว่านะ โอ้ยกลับแล้วจ้า โอ้พี่แฟมดูแลน้องดีมาก
พี่แฟนบอกเอง
จริงเหรอ
ใช่
อู้ มา
ตอนอยู่ที่บ้านพี่แฟมก็ยังที่ขี่หลังเลย
โอ
ขี่คอด้ว้ย
โอ้พี่แฟมแรงเยอะจัง โอเคดูเมืองทุกคน <laughs> โอเคโอ้ จุ๊บ ฮึบซอ โอเค ทุกคนสำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอลาไป เท่านี้ก่อนนะคะ ถ้ายังไงใครแวะมาดูล่ะ มีอะไร อยากพูดคุยก็อย่าลืมทิ้งคำถามไว้ที่ช่องคอมเมนต์นะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
เราจะซื้อไข่ด้วยนะ
กิ้งกิ้ง
แล้วก็ดิ่งด้วย
ปุ้ง นี่ก็ เป็นซองที่ญาติญาติป้าป้า ทุกคนให้มานะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะใส่ซองให้เป็น เงินเนาะ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็น่าจะได้บัตรช้อปปิ้งมาหนึ่ง ขอบคุณจริงๆค่ะที่มาสนุกด้วยกันวันนี้